สวัสดีครับ สวัสดีครับเด็กๆครับ สวัสดีครับ สัปดาห์นี้ ครูมา ให้พวกเรารู้จักวงจรสี วงจรสีคืออะไรครับ วงจรสีคือแบบนี้ครับ นี่คือวงจรสีนะครับ เป็นวงนะครับ เกิดจากอะไรครับ เกิดจากการผสมสีของเราทั้ง 12 สีนั่นแหละครับ ตั้งแต่สีขั้นที่ 1 สีขั้นที่ 2 และสีขั้นที่ 3 นะครับ เขามาจัดเรียงใหม่เพื่ออะไรครับ เพื่อแบ่งกลุ่มสีให้เรารู้จักสี ชัดเจนขึ้น ให้เห็นอารมณ์ของสี อารมณ์ของสี ความรู้สึกของสีคืออะไรครับ คือสีที่มีผลต่อความรู้สึกของคนดู ต่อสิ่งที่คนเห็น แล้วก็สามารถนำไปใช้ในทุกวงการศิลปะเลย ไม่ว่าจะเป็น งานออกแบบงานวาดภาพนะครับ งานภาพยนตร์ งานละครทีวี งานทีวี ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับงานศิลปะ ต้องมีความรู้เรื่องวงจรสีและสีนะครับ วันนี้ เดี๋ยวจะมีคลิป ที่ครูพูดถึงรายละเอียดให้เราฟังนะครับ นี่คือวงจรสีที่เราต้องรู้นะครับ เด็กๆครับ มันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเราแล้ว ครูไม่ได้ให้เรามาทำเป็นวงแบบนี้ ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องตกใจ สัปดาห์นี้เป็นความรู้เฉยๆ ถ้าเด็กอยากรู้ ถ้าเด็กอยากสร้างงานเด็กทำความเข้าใจในสัปดาห์นี้ให้ดี แล้วสัปดาห์หน้าหรือว่าคลิปต่อไปครูจะเอาความรู้ตรงนี้ไปให้พวกเราทำงานนะครับ สัปดาห์นี้บอกไว้ก่อนว่าครูไม่มีงาน แต่ให้เรามาเรียนรู้แล้วก็ฟังครูพูดให้เข้าใจนะครับ วงจรสี เสร็จแล้วเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ สีร้อนและสีเย็นนะครับ สีร้อนและสีเย็น ทำไมถึงเป็นสีร้อน สีร้อนให้ความรู้สึกยังไง เร่าร้อนตื่นเต้นนะครับ สีเย็นให้ความรู้สึกยังไงครับ สงบเยือกเย็นเชื่องช้านะครับ นี่คืออิทธิพลของสี เด็กจะได้นำไปใช้ในชีวิตจริงได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใส่เสื้อผ้าการแต่งตัวนะครับ การเวลาเราไปดูหนัง เราไปดูละคร นั่นแหละครับ ทำไมเขาถึงต้องใช้สีโทนแบบนี้ทำไมต้องใช้สีกลุ่มแบบนี้ทำไมตัวนี้ตัวละครตัวนี้เป็นตัวร้ายน่ากลัวมาก แต่ทำไมดวงตาเขาถึงเป็นสีแดงนะครับทำไมเวลาเขาโกรธถึงต้องใช้ไฟเป็นสัญลักษณ์ในการแสดงความโกรธเห็นไหมครับ อิทธิพลของสีจะอยู่ในทุกๆที่หนังในทุกๆเรื่องสังเกตดูดีๆ ให้เราดูภาพยนตร์ได้ ให้เราดูงานศิลปะเป็นนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือการ การใช้สีตรงข้าม สีคู่ตรงข้ามคืออะไรครับสีคู่ตรงข้ามก็คือสีที่อยู่ตรงข้ามกัน คือสีที่อยู่ตรงข้ามกันในวงจรสีนะครับวงจรสีเช่นเขียวแดงเหลืองม่วง นะครับส้มน้ำเงิน ทำไมถึงเรียกสีตรงข้ามครับเพราะว่า สีคู่แบบนี้ถ้าเราเอามาผสมกันแล้ว มันจะเกิดสีเน่า สีมน จะเกิดสีที่ไม่เป็นสีเหมือนน้ำโคลนนี่แหละครับถึงเขาถึงเรียกว่าสีมันตรงข้ามกันนะครับสีมันตรงข้ามกันเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในคลิปของครูอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ดูให้จบถ้าไม่เข้าใจดูซ้ำนะครับแล้วก็สามารถค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมได้ 1 วันนี้ครูพูดเรื่องของวงจรสีการเอาสี12สีมาเรียงกัน นะครับ 2 ครูพูดถึงเรื่องสีร้อนและสีเย็น นะครับการสร้างภาพด้วยสีร้อนและสีเย็นเป็นยังไงการใช้สีเย็นใช้เท่าไหร่การใช้สีร้อนใช้เท่าไหร่นะครับ 3 ครูพูดถึงสีตรงข้ามกัน นะครับและนี่คือทั้งหมดของเรื่องสีในวันนี้ที่ครูจะพูดให้พวกเราฟัง เอาละครับเด็กๆครับ คราวที่แล้วเราเรียนเรื่องสีขั้นที่3ไปแล้ว นะครับเราเรียนสีขั้นที่3ไปแล้ววันนี้ ชิ้นนี้นะครับเป็นเรื่องของ การ เขาเรียกว่าการจัดสีให้เป็น เขาเรียกว่าวงจรสีนะครับเด็กเห็นใบงานชิ้นนี้ไหมครับเด็กไม่ต้องตกใจนะครับชิ้นนี้นี่ครู เอามาให้ พวกเราดูนะครับเอามาให้พวกเราดูว่า งาน ชิ้นนี้ ครูไม่ได้บอกว่าให้พวกเราทำแบบนี้ นะครับแต่ครูจะบอกว่าให้พวกเรามาทำความเข้าใจเรื่องวงจรหรือวงล้อของสีนะครับ เราจะเริ่มต้นด้วย นะครับเราได้สีทั้งหมด12สีแล้วเด็กๆนะครับเราได้สีทั้งหมด12สีแล้ววันก่อนนะครับจากการผสมสีขั้นที่1สีขั้นที่2แล้วก็สีขั้นที่3นะครับ เราได้สีมาแล้วเรามาจัดมันลงพื้นที่ที่เขาเรียกว่าวงจรของสี นะครับจะเป็นอย่างนี้ครับเด็กๆครับ แบบนี้เรียกว่าวงจรสีเอาละ เด็กจำได้ไหมครับ อันไหน สีไหนเป็นสีขั้นที่1หรือแม่สีครับ สีเหลือง นะครับสีเหลืองนี่คือสีขั้นที่1ครูเขียนไว้ นะครับ สีเหลืองคือสีขั้นที่1สีขั้นที่1คือแม่สีเลข1เลข1นี่คือแม่สีเลข1นี่คือแม่สีแดงเหลืองแล้วก็น้ำเงิน 3 สีนี้เหลืองแดง น้ำเงินเป็นสีขั้นที่1เด็กๆดูใกล้ๆนะครับงานชิ้นนี้มันจะดูยากไปแต่ครูไม่ได้หมายถึงว่าให้พวกเราทำแต่ให้ครูให้เด็กๆได้ทำความเข้าใจว่า สีวงจรสีพอมาเรียงกันแล้วจะเป็นแบบนี้ครับทีนี้ <coughs> ระหว่างสีขั้นที่1ไปหาสีขั้นที่2เรามาดูแผ่นนี้ครับแผ่นนี้ เด็กๆดูแผ่นนี้ครับ สีเหลือง สีน้ำเงินแล้วก็สีแดง แดง แดงกับเหลืองได้สีส้มนี่คือสีขั้นที่2นะครับตรงนี้คือสีขั้นที่2เหลืองกับน้ำเงินได้สีเขียว นี่คือสีขั้นที่2นะครับ น้ำเงินกับแดงคือม่วง <coughs> เราได้สีขั้นที่2มา3สีส้มเขียวม่วง จากการผสมสีขั้นที่1นะครับ3สีเหลืองแดงน้ำเงินหลังจากนั้นเรามาผสมต่อได้สีขั้นที่3คือวงรอบนอกนี้นะครับคือวงรอบนอกนี้ตั้งแต่ เหลือง เหลืองส้มนิดนึงเราเอาสีส้มไปใส่สีเหลืองนิดนึงแล้วก็ สีเหลืองส้ม นะครับ แล้วก็ส้มแดง นะครับ แดง ม่วงแดง ม่วงนะครับ ม่วงน้ำเงิน น้ำเงิน นะครับต่อไปนะครับเราจะลดน้ำเงินนะครับโดยการใส่สีเขียวลงไปนะครับเป็นเขียวน้ำเงิน นะครับเป็นเขียว เหลืองนะครับโดยการเอาสีเข้าไปผสมชิ้นนี้ วงนี้อาจจะดู เหมือนจะยากแต่ถ้าเราเข้าใจจากตรงนี้ครับ เด็กๆดูนะครับที่ครูขีดตรงนี้คือสีขั้นที่1สามเหลี่ยมนี่คือสีขั้นที่1แล้วก็ครึ่งวงกลมตรงนี้คือสีขั้นที่2ใช่ไหมครับ นี่คือสีขั้นที่2นะครับหลังจากนี้ เราได้สีขั้นที่3เห็นไหมครับมันจะเป็นวงมาเลยตั้งแต่เหลืองเหลืองเข้มนิดนึงเหลืองส้ม ส้มแดง ม่วงแดงม่วง แล้วก็ ม่วงน้ำเงินน้ำเงิน น้ำเงินเริ่มมีสีเขียวเพราะเราสีเขียวไปผสมแล้วนะครับมันเริ่ม เป็นเขียวน้ำเงินเขียวเขียวเหลืองแล้วก็กลับไปที่เหลืองนี่ทั้งหมดนี้เขาเรียกว่าวงจรของสีนะครับวงจรสีทั้งหมด12สีนะครับที่เรารู้ <coughs> จากการผสมสี3สีนะครับเด็กครับชิ้นนี้ครูจะไม่ให้งานให้เราทำแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับไม่ต้องตกใจเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ดูแผ่นนี้อีกทีหนึ่งนะครับสีขั้นที่1 คือเลข1นะครับ เมื่อสีขั้นที่1ครูทำง่ายๆนี่คือสีขั้นที่1เมื่อกี้นะครับ สีขั้นที่1คือ เหลือง ครูเขียนลอลิง น้ำเงินครูเขียนงองู แดงครูเขียนดอเด็กนะครับ เห็นไหมครับ พอเอาสองสีนี้เหลืองกับแดงมาผสมกันตรงนี้ได้สีส้ม ตรงนี้ได้สีส้ม ตรงนี้ได้สีเขียวนะครับ ตรงนี้ได้สีส้มก็คือตรงนี้ตรงนี้ได้สีเขียวตรงนี้ นะครับแล้วก็สีม่วง คือตรงนี้นะครับคือแดงกับน้ำเงินมาผสมกัน นะครับเป็นอย่างนี้ครับ เขียวส้มแล้วก็ม่วง นะครับหลังจากนี้เราก็เอาสีพวกนี้แล้วครับไปผสมต่อด้วยแม่สีอีกเช่นเดิมแล้วมันก็จะถูกลดลงลดลงตามปริมาณที่เราใส่ลงไปนะครับลดลงลดลงไปเรื่อยๆสีมันก็จะอ่อนลงนะครับนี่คือวงจรของสีอย่างที่ครูบอกว่าครูจะมาแบ่งครูจะมาสอนเราเรื่องวงจรสีนะครับสัปดาห์นี้แต่ว่าครูไม่ได้ให้ทำไม่ต้องตกใจครับแค่เป็นความรู้นะครับแค่เป็นความรู้เอาล่ะทีนี้ กลับไปที่วงจรสีเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเด็กๆสนใจที่จะทำเดี๋ยวครูจะแคปรูปพวกนี้ไว้ให้แล้วลองผสมดูนะครับถ้าทำได้ก็ถือว่าเก่งเลยนะครับถือว่าเก่งเลยถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับครูถือว่าเป็นงานทดลองนะครับเป็นงานทดลองนี่คือวงจรของสีที่เราต้องรู้นะครับทีนี้ สีเมื่อเป็นวงจรสีแล้วก็จะมีการแบ่งสีครับแบ่งเป็นความรู้สึกของสีหรือว่าอารมณ์ของสี มีอยู่ เด็กเห็นไหมครับครูจะหมุนไงดีโอเคอย่างนี้ดีกว่านะครับเด็กครับ เราสังเกตไหม ว่า เหลืองพวกนี้ มันจะไล่ขึ้นมาแต่ตั้งแต่เหลืองเหลืองเข้มนิดนึงเป็นส้มเป็นส้มแดงเป็นแดงเป็นม่วงแดงเป็นม่วงนะครับฝั่งนี้เรียกว่าสีโทนร้อน นะครับโทนร้อน สีที่ให้ความรู้สึกร้อนสีร้อนเป็นยังไงครับหนึ่งให้ความรู้สึกตื่นเต้น ตื่นเต้นนะครับเร่าร้อนนะครับอยู่ไม่นิ่งใจเต้นเร็วนะครับอบอ้าวนะครับดูแล้วต้องขยับตัวตลอดนะครับนี่คือสีโทนร้อนสีโทนเย็นละครับ สีโทนเย็นก็จะเป็นพวกอย่างนี้ครับ ฝั่งนี้เป็นสีโทนเย็น โทนเย็นให้ความรู้สึกทำไมครับ นิ่งสงบนะครับนิ่งสงบเยือกเย็นนะครับเราเที่ยวป่าอย่างที่ครูพูดอยู่แบบว่าเวลาเราไปเที่ยวน้ำตกเรารู้สึกเย็นสบายเวลาเราไปอยู่กลางแดดทำไมเรารู้สึกเร่าร้อนเวลาใจเราร้อนเราก็จะนึกถึงสีเหลืองส้ม แดงน้ำตาลอะไรประมาณนั้นนะครับพอเราไปเจอที่ต้นไม้เย็นๆเรารู้สึกสบายเจอน้ำตกเรารู้สึกสบายนะครับนี่เป็นอิทธิพลของสีครับวันไหน ที่เราแต่งตัวรู้สึกว่าเรามีสีโทนเย็นในชุดของเราวันนั้นเราก็จะดูนิ่งสงบเยือกเย็นวันไหนร้อนแสดงว่าวันนั้นเรารีบร้อนสอง อารมณ์เราอาจจะไม่ดีนะครับมีผลต่อ พฤติกรรมของมนุษย์ด้วยนะครับสีโทนร้อนจะมาใช้ตอนไหนครับตอนที่เรารู้สึกต้องการให้งานชิ้นนั้นมันตื่นเต้น มันเร้าใจมีจุดเด่นที่ชัดเจนเห็นแล้วสะดุดตาสีโทนร้อนครับเด็กสังเกตไหมครับถ้าคนเคยดูการ์ตูน สีแดงที่เขาใช้จะไปใช้ในฉากที่ อะไรอะครับฉากที่ดูดุร้ายนะครับดู เร่าร้อนนะครับดูแล้วมีความรู้สึกว่ารุนแรงแต่เมื่อไหร่ที่สีโทนเย็นจะรู้สึกสงบนะครับเยือกเย็นนะครับเป็นสีที่เป็นตัวแทนของความดีและความไม่ดีนั่นเองนะครับนี่คืออิทธิพลของสีที่เราสมควรที่จะต้องรู้นะครับ ใช้ได้ทุกวงการแล้วครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสื้อผ้าเรื่องของ ทาสีบ้าน เห็นไหมครับบ้านเราจะไม่ค่อยมีคนทาสีที่มันร้อนที่มัน รู้สึกร้อน มากๆมันจะทำให้เรารู้สึกมีความรู้สึกว่าบ้านหลังนี้ร้อนจังเลยนะครับรถคันสีแดงก็จะมองเห็นชัดกว่ารถคันสีน้ำเงินเวลาจอดเรียงกันอยู่บนถนนนะครับเห็นไหมครับนี่คืออิทธิพลของสีนะครับคราวนี้มาดูโทนเย็นโทนร้อนอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ นี่ครูแบ่งไว้ให้ชัดแล้วนะครับชัดแล้วนะครับนี่คือฝั่งนี้เขาเรียกว่าร้อน จำแค่นี้นะครับฝั่งนี้เย็น เด็กสังเกตเห็นไหมครับตัวร้ายในการ์ตูนมักจะมีผ้าพันคอสีแดงตาสีแดงนะครับนั่นแหละครับเป็นการนำสีมาใช้ในงานออกแบบในการสร้างสรรค์นะครับ ถ้าคนชอบดูหนังชอบดูละคร คนที่มีบุคลิกร้ายๆสังเกตไหมครับปากจะต้องแดงสีสดมากนะครับนี่เป็นเรื่องที่เขาสื่อสารผ่านสีเพราะนั้นเราต้องเรียนรู้เรื่องสีนะครับเราต้องเรียนรู้เรื่องสีทีนี้งานชิ้นนี้นะครับงานชิ้นนี้นะครับ ครูนะครับยังไม่สั่งนะครับแต่ถ้าพวกเราอยากทำอันนี้เอาความสมัครใจนะครับถ้าเด็กๆอยากทดลองทำนะครับเรื่องสีโทนเย็นและสีโทนร้อนได้เลยครับเด็กลองวาดภาพขึ้นมาหนึ่งภาพแล้วใช้สีโทนเย็นแค่ ถ้าป.4 ป.6 น่าจะเข้าใจคำว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ในงาน1ชิ้นเด็กดูนะครับ ในงาน1ชิ้นถ้าเราจะทำสมมุติเราต้องการวาดแจกันดอกไม้ แล้วก็มีดอกไม้ นะครับครูให้แจกันและดอกไม้นี่ เป็นสี ที่ออกรู้สึกแจกันเป็นโทนเย็น นะครับดอกไม้เป็นโทนร้อน นะครับทีนี้สองภาพนี้ทั้งภาพนี้พื้นหลัง เด็กเลือกมาหนึ่งสีครับ หนึ่งกลุ่มสีเด็กจะเอาสีโทนเย็นหรือสีโทนร้อนมาใช้ก็ได้นะครับถ้าอยู่ในลักษณะของ การใช้สี 80% 20% เช่นถ้าในภาพของเรามีสีโทนร้อน 80% โทนเย็นก็ต้องมีแค่เท่าไหร่ครับ 20% ถ้าในภาพของเรามีสีโทนเย็น 80% เราต้องมีโทนร้อน ได้แค่เพียง 20% ภาพถึงจะสวยงามเด็กสังเกตไหมครับ สังเกตภาพสวยๆเวลาเราต้องการจะวาดภาพนะครับสังเกตภาพสวยๆดูว่าเขาจัดสรรสียังไงนะครับเขาจะไม่ใช้เท่าๆกันการใช้สีที่เท่าๆกันก็คือว่า มันจะทำให้โทนของสีมันจะแข่งกันนะครับเราต้องลดอย่างใดอย่างหนึ่งหรือเพิ่มอย่างใดอย่างหนึ่งให้มันได้สัดส่วนนะครับเช่นใช้โทนร้อน 80 ใช้โทนเย็น 20% ใช้โทนร้อน 20 ใช้โทนเย็น 80 แบบนี้แหละครับเรียกว่าการใช้สีอย่างถูกต้องนะครับคราวนี้มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับเขาจะเรียกว่าสีตรงข้ามเด็กดูเลยสีตรงข้ามคือสีอะไรครับสีที่มันอยู่ตรงข้ามกันในวงจรสี มาดูแผ่นนี้ สีตรงข้ามทำไมถึงเรียกสีตรงข้ามสีตรงข้ามเมื่อเอามาผสมกันแล้วเด็กฟังนะครับเมื่อเอามาผสมกันแล้วจะเกิดเป็นสีเน่า หรือสีที่มีโทนออกมืดๆดำๆจะไม่ดำทีเดียวแต่ก็จะหม่นจะหมองเช่น ดูสีตรงข้ามคู่แรกครับสีเหลือง กับสีม่วง ห้ามใช้นะครับห้ามเอามาผสมกัน เหลืองกับม่วงห้ามเอามาผสมกัน นะครับเขาเรียกว่าสีตรงข้าม ต่อไปสีน้ำเงินกับสีส้ม ก็ห้ามเอามาผสมกันถ้าเด็กอยากรู้มันเป็นยังไงลองผสมกันนะครับทำสีส้มแล้วสีน้ำเงินผสมกันดูมันจะเกิดสีเขาเรียกว่าสีกลางนะครับหรือสีหม่นนั่นเอง น้ำเงินส้มม่วงเหลืองแดงกับเขียวนี่ครับตรงข้ามแน่นอนนะครับ แดงกับเขียวเพราะนั้นพยายามตอนไปไหนอย่าใส่ชุดอย่าใส่เสื้อสีแดงกางเกงสีเขียวนะครับมันจะดูแบบแปลกตามากนะครับแล้วก็มันจะดูแบบทำให้เรารู้สึกว่าใครที่เห็นก็จะรู้สึกว่างงกับมันนะครับมาได้ยังไงใส่เสื้อสีแดงสีเขียวนะครับสีตรงข้ามฟังดีๆสีตรงข้ามจะทำให้เกิดสีหม่นหรือสีที่ไม่สะอาดนะครับแล้วก็เป็นสีที่เขาไม่ใช้กันนี่คือหลักการมานะครับทีนี้สีคู่ตรงข้าม มันจะทำให้เกิดอะไรเด็กครับลองผสมดูแต่ครูเชื่อว่าชิ้นนี้ไม่มีงานนะครับชิ้นนี้ไม่มีงานเป็นแค่ความรู้ครูอยากให้พวกเราได้ความรู้เรื่องนี้ไปในที่สุดแล้วเราก็จะเข้าใจเรื่องสีทั้งหมดสีตรงข้ามท่องดีๆเหลืองกับม่วงห้ามเอามาผสมกัน แดงกับเขียวห้ามเอามาผสมกันน้ำเงินกับส้มห้ามเอามาผสมกันเด็ดขาดนะครับ เพราะเวลาใช้แล้วมันจะเกิดสีหม่นและสีมันก็จะเน่าความสดใสความแรงมันก็จะหายไปสีอื่นก็เช่นกันครับมันจะมีสีตรงข้ามเราดูได้จากไหนครับก็ดูได้จากวงจรสีนี่เองครับนะครับวงจรสีสีไหนที่อยู่ตรงข้ามกันก็อย่าไปผสมกันครับม่วงอ่อนกับเหลืองอ่อน น้ำเงินกับส้มเห็นไหมครับอยู่ที่อยู่ตรงข้ามกันนะครับ นี่คือเรื่องของสีคู่ตรงข้ามนะครับครูบอกแล้วนะครับสีเหล่านี้อย่าเอาไปใช้อย่าเอามาผสมกันนะครับวันนี้เราได้รู้เรื่องสีโทนเย็นสีโทนร้อน แล้วก็วงจรสีนะครับแล้วเดี๋ยวชิ้นนี้ครูจะไม่สั่งงานเพราะจะรู้สึกว่ามันจะยากเกินไปนิดนึงนะครับแล้วชิ้นต่อไปครูจะบอกให้พวกเรา เอาสีในกลุ่มโทนเย็นและโทนร้อนมาใช้นะครับในงานชิ้นต่อไปก่อนจะปิดซีรีส์เรื่องสีนะครับก่อนจะปิดซีรีส์เรื่องสีเพราะครูหลังจากเสร็จเรื่องสีแล้วครูจะนำพวกเราเข้าสู่เรื่องของการวาดภาพนะครับเรื่องแสงเงานะครับเรื่องพื้นผิวอีกเป็นเรื่องต่อไปนะครับเอาละครับสัปดาห์นี้ ลองไปพิมพ์ search หาเพิ่มเติมก็ได้นะครับในเรื่องของการใช้สีและทฤษฎีสีนะครับหวังว่าทุกคนลองไปค้นคว้าเพิ่มเติมดูได้นะครับครูไปก่อนละครับแล้วก็ทีนี้ยังไม่มีงานนะครับ ถ้าจะทำให้ครูดูก็ได้ไม่ขัดข้องครูยินดีแต่ถ้าไม่ทำก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะครูถือว่ามันจะต้องยุ่งยากนิดนึงนะครับในการตีวงในการตีกรอบเพราะฉะนั้นบางบ้านอาจจะไม่มีเครื่องมือนะครับแต่ถ้าใครอยากเล่นก็ได้นะไม่เป็นไรครูพูดไว้2ประตู สองช่องทางเผื่ออยากทำก็ทำไม่เป็นไรครับเผื่อไม่อยากทำก็ไม่ทำก็ไม่เป็นไรแต่ควรจะรู้แล้วครับสัปดาห์นี้ครูไว้แค่นี้แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าครูถึงจะมีโจทย์งานให้พวกเราทำไปแล้วครับสวัสดีครับ